เงินดำ2 แสนล้านเขย่ารัฐสภา SAFA55 แค่ปลาซิว จาก SAFA55 ถึงสภา เมื่อเว็บพนันออนไลน์ไม่ใช่อาชญากรรมใต้ดิน แต่คือเงาที่กำลังเคลื่อนทับรัฐสภาไทย ปฏิบัติการ SAFA FALLEN ของตำรวจไซเบอร์เมื่อกลางปีที่ผ่านมา ถูกบันทึกในหน้าข่าวว่าเป็นความสำเร็จอีกครั้งของรัฐในการทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ SAFA55 ของกลางกว่า 60 ล้านบาท ผู้ต้องหาหลายราย เงินหมุนเวียนระดับ 10 ล้านต่อเดือน ภาพเหล่านี้เพียงพอจะสร้างความรู้สึกว่ารัฐยังเอาอยู่ แต่สำหรับคนข่าวที่เฝ้ามองอาชญากรรมข้ามชาติและการเมืองไทยมานาน คำถามสำคัญไม่ใช่จับได้กี่เว็บ หากคือเรากำลังจัดการกับปลายเหตุ หรือกำลังหลงดีใจกับชัยชนะลวงตา พนันออนไลน์ อาชญากรรมที่กลายพันธุ์เร็วกว่ากฎหมาย เว็บพนันยุคใหม่ ไม่ใช่แค่เว็บไซต์รับแทง แต่คือโครงข่ายการเงินสีเทาที่เชื่อมต่อกับบัญชีม้า ฟอกเงินผ่านธุรกิจถูกกฎหมาย แพลตฟอร์มดิจิทัล และในบางกรณีมีความสัมพันธ์กับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ จากกรณี SAFA55 ถูกชี้ให้เห็นว่า ใช้โครงสร้างแบบเครือญาติ บริหารเงินอย่างเป็นระบบ และมีความพยายามนำเงินไปแปลงสภาพผ่านธุรกิจใหม่ๆ นี่ไม่ใช่พฤติกรรมของอาชญากรสมัครเล่น แต่คืออาชญากรรมที่เข้าใจรัฐ เข้าใจกฎหมาย และรู้ช่องว่างของระบบ เมื่อเว็บพนันไม่หยุดแค่หน้าจอ แต่ทาบทับการเมือง แรงสั่นสะเทือนเริ่มชัด เมื่อกระแสสังคมตั้งคำถามถึงบุคคลทางการเมืองในพื้นที่ลพบุรี ที่ถูกโยงชื่อกับคดี SAFA55 แม้ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด แต่คำถามของสังคมไม่ได้หยุดแค่ผิดหรือไม่ผิด คำถามคือ คนที่เคยถูกกล่าวหาหรืออยู่ในเงาข่ายเทาๆ ควรเดินเข้าไปนั่งในสภาบ้านเมืองหรือไม่ การออกมาชี้แจงของสจ.ตี้ เทียนชัย ผู้สมัครสสพรรคกล้าธรรมเบอร์ 4 จังหวัดลพบุรี สะท้อนภาพความขัดแย้งนี้อย่างชัดเจน เขายืนยันว่าไม่ถูกจับไม่ถูกตัดสิทธิ์และพร้อมใช้กระบวนการทางกฎหมายตอบโต้ผู้กล่าวหา พร้อมทั้งแสดงความไม่พอใจต่อถ้อยคำที่ถูกมองว่าดูถูกคนในพื้นที่ ทั้งหมดนี้อาจถูกต้องตามกฎหมาย แต่ก็สะท้อนอีกด้านว่า ช่องว่างระหว่างกฎหมายกับศรัทธาสาธารณะกำลังกว้างขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาที่ใหญ่กว่า SAFA55 เงิน2 แสนล้านที่ไหลออกจากประเทศ ในมุมมองของอดีตนายตำรวจที่ผ่านสมรภูมิอาชญากรรมตัวจริงอย่างพลตำรวจโทปิยะตะวิชัย SAFA55 เป็นเพียงปลาซิวในมหาสมุทร เพราะเงินจากเว็บพนันและสแกมเมอร์ที่คนไทยสูญเสียในแต่ละปี ถูกประเมินว่าสูงถึงกว่า2 แสนล้านบาท เงินจำนวนนี้ไม่ได้หายไปในอากาศ แต่ไหลไปสู่เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ทุนจีนสีเทา แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และฟอกเงินระดับภูมิภาค สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือ อาชญากรรมเหล่านี้ไม่ต้องหลบซ่อนในป่าเขาอีกต่อไป บางส่วนเดินเข้ามาในคราบนักลงทุน บางส่วนถ่ายรูปจับมือกับภาครัฐ และบางส่วนแทรกซึมเข้าสู่การเมืองท้องถิ่นอย่างแนบเนียน ถ้าวันหนึ่งสีเทานั่งเต็มสภา หากผู้ที่อยู่ในเงาคดีเงาธุรกิจสีเทา หรืออย่างน้อยคือเงาคำถามของสังคม เข้าไปนั่งในสภามากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ตามมาอาจไม่ใช่แค่ปัญหาภาพลักษณ์ แต่คือกฎหมายที่อ่อนแรง การตรวจสอบที่ถูกถ่วง และนโยบายที่เอื้อระบบฟอกเงินมากกว่าความมั่นคงของชาติ นี่คือเหตุผลที่เสียงเตือนเรื่องอย่าเปิดคาสิโนเสรีโดยไม่ปิดรูรั่ว จึงไม่ใช่ความคิดสุดโต่ง แต่คือสัญชาตญาณของคนที่เคยไล่ล่าพวกนี้มาทั้งชีวิต มือปราบในสนามอำนาจ คำถามที่สังคมต้องคิด ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เรามีคนการเมืองมากมายที่เก่งการพูด เก่งการหาเสียง แต่มีไม่กี่คนที่เข้าใจอาชญากรรมเชิงระบบตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ คนที่รู้ว่าเงินสกปรกเดินอย่างไร ใครคือฉลาม ใครคือเหยื่อ และรัฐควรตัดตรงไหน ไม่ใช่แค่จับใครได้ หากวันหนึ่ง คนที่มีประสบการณ์ตรงกับอาชญากรรมข้ามชาติ พนันออนไลน์และสแกมเมอร์ ได้เข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจกำหนดนโยบาย ไม่ใช่แค่แถลงข่าว สังคมไทยอาจไม่ต้องคอยวิ่งไล่จับเว็บพนันรายวันเหมือนเกมแมวไล่จับหนูอีกต่อไป บทสรุป SAFA55 ไม่ใช่แค่คดีเว็บพนัน สจ.ตี้ไม่ใช่แค่บุคคลที่ถูกกล่าวถึงและพนันออนไลน์ไม่ใช่แค่อาชญากรรมใต้ดิน ทั้งหมดคือภาพสะท้อนว่าอาชญากรรมกำลังท้าทายรัฐไทยถึงแก่น และคำถามสุดท้ายไม่ได้อยู่ที่ว่าใครผิด แต่อยู่ที่ว่าเราจะปล่อยให้คนที่ไม่เข้าใจมันจริงๆออกแบบประเทศ หรือจะเปิดพื้นที่ให้คนที่เคยอยู่แนวหน้า เข้าไปจัดการมันจากข้างใน คำตอบนั้นสังคมไทยต้องตัดสินใจเอง ก่อนที่เงิน 2 แสนล้านและอนาคตประเทศจะไหลหายไปมากกว่านี้
เกี่ยวข้องกับการสแกมเมอร์
ครับ
เข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยประมาณกว่า 2 แสนล้าน
อืม
นะครับซึ่ง ทางท่านนายกอนุทินกับทีมงานปปง
ครับ
นะครับแล้วก็ DSI เนี่ยทำการยึดทรัพย์ไปได้แค่ 60,000
เข้ามา200,000
เข้ามาประมาณ 200,000 200,000 กว่าครับเท่าที่ปรากฏ
แต่ยึดไปได้60,000
ยึดไปได้ 60,000 นะครับเป็น
อืม
ของเครือข่ายยิมเรียกกับเบนสมิธเนี่ยประมาณ 10,150 ล้านบาท
อืม
ก็ที่เหลือจะเป็นพวกก๊กอัน
ครับ
นะครับแล้วก็ทางเฉินจื้อ
ครับ
นะครับอีกประมาณ 200-300
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ครับยังเหลืออีกประมาณ ถ้า 60,000 ตัวเลขกลมๆนะครับ ลบ 200,000 ยังมีเงิน นะครับเหล่านี้เนี่ย อีกประมาณแสน
140,000 ล้าน
ถูกครับ
ที่ยังวนเวียนอยู่ในวงจร
ซึ่งตอนนี้
ครับ
ก็อาจจะซุกอยู่ในอสังหาริมทรัพย์บางค่าย
ในตลาดหลักทรัพย์
ในตลาดหลักทรัพย์ในหุ้น
อืม
พลังงานบางบริษัท นะครับต้องฝากทางรัฐบาลฝากทาง DSI และปปงครับต้องเพิ่มความเข้ม ในการ ตรวจ และก็หา และก็ยึด ใครผิดใครเทาเนี่ยเอาให้หมดครับ
ครับ
ยึดให้หมดครับใครที่เกี่ยวข้อง ยึดมาให้หมด
สืบจากข่าวรายงาน